ปลาตังก้า เลี้ยงด้วยหญ้า ไอ้นี่ปลาทังหลีด เลี้ยงด้วยใบผงชูรส แฮ่งแซ่บ ประโยชน์ผงชูรสก็เยอะ เลี้ยงง่ายๆ สบายๆ บ่ต้องไปเกี่ยวหญ้า หักใบผงชูรสปลูกได้หลาย ปลูกง่ายพร้อม มาให้มันกิน อันนี้ปลาตังกี้ ปลาตังหลีด